สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
Watch Why Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่าว้าวว้าวว้าวก็ถึงเวลาปิดของ We Are Blazing สักทีนะทุกคนเดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้ว ก็คือ EP เจ็ด part สองนั่นเอง ซึ่งเราอ่ะ เคยทำ EP เจ็ด โชว์แรกไปแล้วเนาะใครยังไม่ได้ดูไปย้อนดูได้ทุกคน ซึ่ง EP เจ็ด อย่างที่ทุกคนรู้กัน ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน R1SE น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันมีทั้งหมด สอง โชว์ด้วยกัน เรายังเหลืออีกโชว์หนึ่งนะคะ ก็จะมาทำในวันนี้นะจ๊ะทุกคน
ถูกต้อง
เท่าที่เราอ่านมานะ มันคือเพลงชื่อว่าไม่มีใครเด่นกว่าใคร เราอธิบายเพื่อนให้ฟังก่อน ว่าอีโชว์ที่สองเนี้ยคอนเซปต์ของมันก็คือเขาให้มาเล่าความเป็นวงน้องใช่ไหมคือมันคือผลงานที่โดดเด่นของตัวเอง เพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะให้แต่ละวงอ่ะทำเป็นเหมือนแบบ presentation เป็น PowerPoint อธิบายความเป็นวงหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเออ
ชอบเลย
จริงว่าจะว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละวงก็ไปทำของตัวเองมา เราก็ยังไม่แน่ใจว่าไรเองอ่ะจะ present ออกมาในรูปแบบไหนเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องอ่ะจะ present อีตัวเนี้ยออกมาเป็นยังไงนะ แล้วก็จะเป็นเพลงแบบไหนมันน่าจะยาว run กันไปเลย
เหมือนที่คุณเตอร์ชอบทำไหมตอน
ใช่
ตอนสอน
จะดีกว่าของเตอร์หรือเปล่า
ไปดูกันเลยนะครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
正在河的对面，他们是只有一场败绩的，几乎不败的男团 R 一 S E。
R หนึ่ง S E
老师，那个我们一拍手文件就翻页，谢谢。
ก็คือซ้อมคิวในการเลื่อนสไลด์ใช่ไหม
还是要做个自我介绍，我们是谁呢？
มึงเชิญจริงอีวาเห็นแล้วอยากทำให้ใหม่ปะ
通过努力的奔跑，成为中国部分地区知名男团。
是他们的画风。
二，
我们是成团已经
มีอะไรยิ้มอะไรยับ
要各奔东西。
เอ็นดูอ่ะ
还有一年就要各奔东西的，
เป็นวงชั่วคราวนั่นเอง
闲一天也好，平平安安就好的。One，
我们是认识你真好，复数，希望给大家带来更多快乐的 S。
相信很多朋友都是在网上冲浪认识我们
โคตรผู้ชายเลย
与大家相遇
ผู้ชายทำมาก
จริง可真是冲浪很快速的一代青年。
我们就是 R 一 S E Rise。
Rise
มันคือ
อ่านไม่ทันอะไร
มันหืนมากจังเลย
ชอบแปลชอบคนแปลซับจังเลยอ่ะ
是代表着我们和 四 八在为了同一个目标奔跑。那我们这一首《绝无大小》送给所有来到炙热我们的团队，因为在这个舞台上，没有哪个团队是真正最厉害，没有哪个团队
อุ้ยขนลุกความหมายดีนะ
我相信，即使有的团队暂时离开了舞台，他们也不一定是不好的，因为这个舞台上总会
พี่ฉีนี่รับบทพูดอะไรแบบคมๆอ่ะเอียกูชอบข่าว
最后一页。
โอ้ย
โอ้โห
เห็นเพราะพลอยแล้วอยากตี
เตอร์ทำแบบนี้ไปสอนหรือเปล่า
ไม่ทำเลยค่ะเขินเด็ก
พูดดีจังเลยพูดดีจังเลยค่ะ มา โฟกัสที่โชว์น้องลืม powerpoint น้องไป เสียงนี้มันบิวฉันมาก
โอ้มีความจริงจริง
อืม
翻越了几个世纪，才读懂实际；翻越了几个世纪，我找到意义。但时空没有分析谁的心修命理，只是平铺直叙几个来去匆匆的。平常也做大逼迫，才成武一行，加上当今莫丑角，也能赢漂亮活法。刀枪剑戟任谁击打都
น้องดีเนาะ
在金木是我土地上留下我们结下的家。生命繁华过天下，留下了多少戏码，许过了千载冬夏。
โอ้ย คุณฉี่ไม่เบาเลย โอ้ย
ดูเรื่อยๆทุกคนแบบหล่อขึ้นเรื่อย
เนาะ จีน ซาวแบบ
东南西北，舞台中间放肆各种姿态，前后左右。
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญแรปดีอะ
แรปดีเนาะ
每个细节立于不败。
เนี่ยพี่ฉี่ไงแหละ โอ้ย เกิน คนเนี้ยเกิน โอ้แล้วแบบ undercut ตรงนี้ไหวไหวปะเออหล่อจริง โอ้ยจือกวงก็หล่อมากไปในคนหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ
ๆมีเสน่ห์มาก
เขามีเสน่ห์มากเลยอะ
ใส่ใต้ตาน้อยๆของเขา
หน้าเขามีความอินเตอร์อะ
โอ้
กูกำลังจะพูดว่าน้องจะตีลังกาหรือเปล่า
น้องนี่แบบว่าต้องมีช็อตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ยนั่นคือ อี พี ไหนเนี่ยที่น้องร้อง
ใช่ น้องงิ้วน้อง เนี่ยงิ้วได้ทุกคนเลยอ่ะ อันนี้ อี พี ห้า
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นจะเป็นเจ้าไหนที่ร้อง ว้าว
ดีมาก
要各自稳扎稳打，稳扎稳打，要共同敬业四下，敬业四下，却没有谁像谁大，谁像谁大。
หล่ออ่ะ
หล่อเจ้าล่าง
比看高下，要舞台上开火花，火花，要别坚强惊天下。
หน้าเท่จังเลยอ่ะ
น้อง
ตั้งแต่หน้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดีอ่ะ
จริง เจ้าหนาหน้าแบบเท่อะ
เขาต้องเป็นคนที่แบบทุกคนจะต้องจำได้อะ
จริง โอ้ยคิดถึงอีกสองคนเลยอ่ะ
จริงเสียดายเนอะ
อืม
มีความแบบจีนมาก
จริง นะ ยี่เสียก่อนเยอะเชิญใจ เยียนฉี เลี้ยวเย่เลินหาหูเกินเจ้าเลยเจ้าร่างจ้า ก็คืออันดับสองสามหายไปนั่นเอง
ๆใช่ ไปแล้วอีกหนึ่ง
น้องไปสอบน้องไปสอบนั่นเองนะจ๊ะทุกคน อ๋อดูดีจังเลยอ่ะมีความเป็นจีนจีนแล้วเราชอบที่น้องผู้หญิงวงหนึ่งพูดว่าเออเขาเหมาะกับสไตล์นี้จังเลยเออเหมาะจริงว่ะ
ใช่
หมอ
อ๋อนึกว่าชอบเขาว่าดูบ้านๆอะไร
ไม่ใช่
เราหมายถึง PowerPoint
ลืม powerpoint น้องไป
ดูโชว์น้อง
เด็กผู้ชายอะมึงจะเอาอะไร
เออผู้ชายจริงอ่ะ
มีความเป็นเด็กผู้ชาย
ผู้ชายจริง
เราไปโคตรผู้ชายอ่ะ
มากๆไม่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 ต้องแบบพิถีพิถันเยอะ
นึกถึงแบบเวลาที่เราแบบสมัยเรียนมัธยมอะแล้ว
คิดถึงอีโบสอ่ะพวกกลุ่มอีโบสเพื่อนเช็คงาน
จริงจริง
แล้วฝากแล้วฝากเพื่อนเอ้
อ่ะมึง
อีโบดีเบ
ยมึงมึงวิชาเนี้ยมาพอไปทำนะ
จริง
ก็คือจะเป็นแบบนี้
จริง คิดถึงแบบเพื่อนผู้ชายที่แบบเพื่อนผู้ชายสนิทอ่ะแล้วฝากทำ
จริง
PowerPoint แล้วออกมาเฮ้ย
แก้ใหม่หนึ่ง
ขอร้อง
เหมือนแบบหยิบอันนั้นอันนั้นกระดุกกระดิกได้ก็เอามาวางไว้ก่อนอะไรเงี้ยแบบอยากใส่เฉยๆไม่ได้เข้า
แล้ว กูชอบสุดท้ายสุดที่เป็นสีรุ้งแล้วเป็นไรซ์อะแบบอ๋อ
นึกนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะฟอนต์อะไรนะฟอนต์อะไรนะที่มันแบบ
ฟอนที่เป็นแบบ ที ดี เหรอที
เออที่มัน
ดี
แล้วมีใน Word ใน PowerPoint
นึกออกใช่ไหมมันใน Word ใน PowerPoint ที่มันจะมีกล่องอะไรแบบนั้นอะ
clip art
เออ ใช่
โอ้ย my god คือ
อ่ะกลับที่โชว์น้อง
กลับไปได้สอบ
แล้วก็มีบูลลี่ของน้อง
นอกเรื่องอีกแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่อ้อมพูดอะพอดูเราคิดถึงอีกสองคน
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
อ่ะ
จริง ซึ่งเป็นเมนเตอร์
เสียดาย
เหอรั่วๆกับเยซีเจีย
เป็นไร
คิดถึงลูกคิดถึงลูก
คิดถึงคิดถึงน้อง
คือคือคือเป็นเมนเตอร์ทั้งคู่ด้วยมันไม่เห็นนะเนาะแบบ
ไปสอบพร้อมกันใช่
เดินไปสอบน่าจะน่าจะรุ่นเดียวกัน
อืม เป็นช่วงนั้น
เล่นเดียวกัน
น่ะเออก็เลย
พอดี
ใช่ช่วง
ใช่ใช่
อืม
สอบ
ไปสอบให้น้องไปสอบ
แต่เพลง แต่เพลงที่น้องร้องงิ้วอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
อืม
ไว้มึงอะพลาดไป
เสียงดี
อี พี หนึ่งเดี๋ยวให้ไว้ไปดูย้อนนะทุกคนมันมี
อืม
อี
เออ
ไปดูกันที่ไหน
พีที่
อันนั้นแบบเป็น
คะ Watch My Channel
WatchWhy Channel เท่านั้นที่เดียวเท่านั้นนะคะทุกคน
ใช่
เออแต่ดีจริงแบบน้องร้องงิ้วแล้วดีมากเลยอ่ะแบบอุ๊
ดี ใช่
คือเป็นวงที่มีความแบบหลาก
ว้าว
มีความสามารถ
หลาย
มีความวาไร
หลากหลายม
ใช
ตี้
าก
่
ในในความสามารถ talent
อืม
ไหนจะงิ้ว
ต่าง
อืม
เอยแรปเอยเต้นต่างๆแบบ
ๆร้องเล่นด
ร้อง
ร้องได้หมด
นตรงดนตรีแล้วก็
จริงทำมาหมด
อืม
เหาะเหินตีลังกาทำได้หมด
ชอบเออจริงเหมือนแบบกาย
จริงถูก
จริง
จือกวงคือรับหน้าที่กายกรรมหนึ่ง
จริงเพราะว่าน้องน้องเป็นเมน
เออ
ใช่
กายกรรมนั่นเอง
ใช่ได้ตี
ใช่
ติดหูแล้วหนึ่ง
ลังกาได้แบบทำอะไรหลายๆอย่าง
อื ถูกคือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราดีใจตลอดการดูมาเนี่ยทั้ง แปด อี พี อ่ะมันมันเห็นพัฒนาการของน้องจริง ๆนะ
จริง
คือเรารู้สึกว่าน้องเก่งจริง
อืม
ๆว่ะแล้วก็แบบ talent อะเอออย่างมันมันเมที่ไว้เคยพูดว่ามันไม่ใช่แค่ศิลปินคือมัน talent มากๆอะ
เออมัน talent อ่ะเออ
เออมันคือน้องมีความสามารถแบบรอบตัวจริงๆอะทุกคน อย่างงิวให้ข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมงิวอะน้องอะได้มาเพราะว่าเป็นเออเป็นวาไรตี้ที่คือรายการ
มันเป็นเป็นวาไรตี้วาไรตี้ รายการส่งไปเรียนงิ้ว
ส่งน้องไปเรียน แล้วน้องก็แบบ
ชอบเลย
เอาสิ่งที่เรียนนั้นนะมา adapt มาคือมึงคิด
ประยุกต์ใช้กับโชว์
เก่งมาก
บอกปะคือเหมือนแบบเออ มันไม่ได้แค่ผ่านผ่านไปแต่น้องเอาทุกอย่าง
เอามา
เอาความ
กลับมา
ใช้อ่ะ
รู้มาใช้บูร
ใช้อ่ะ
มาก
แล้วเออมันแบบ
ณาการความรู้
เก่งมากเจ๋งมากแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปทุกๆครั้งว่าแบบมัน create เองน้องทำเองทั้งหมดทุกคนแล้วมันได้ขนาดเนี้ยคือแบบ
อืม เราขอเราขอเสริมนี้อันนี้อย่างหนึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแบบเรื่องเอา
เกินเรื่องอืม
culture มาใช้อะเรารู้สึกว่า เขาอะ ไม่ไม่ได้ freeze culture ในเรื่องของแบบเอาวัฒนธรรมมาเล่นเอามาดิ้นได้ในแบบมา
อืม ถูก
mix กับความเป็นปัจจุบันเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นแบบนี้ในเมืองไทยเหมือนกันเนาะแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเมืองไทยเราได้ถ้าเกิดแบบโปรดิวเซอร์หลายๆคนอะเออได้แต่
อืม จริงเขาแตะได้อะประเทศเขามัน global อะเออ
แล้วพอถ้าเกิดสมมติเราอยากเราไม่รู้ว่าพูดได้ไหมแต่ว่าถ้าเกิดพูดเราเราอยากให้แบบว่าเราอยากให้เอาวัฒนธรรมแบบบ้านเราอย่างเงี้ยบ้านเรามีวัฒนธรรมเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
จริง
ทางด้านดนตรีอ่ะแบบเยอะเหมือนกันคือถามว่าไทยเริ่มมีไหมมีมีมาเยอะมากมาก
อืม อืม
มีที่เอามาประยุกต์บ้าง
แล้วอ่ะแต่อยากให้เอาแบบสิ่งที่เรายังไม่เคยได้หยิบมาใช้อ่ะ
มาลองมาลองมาลองด
เอามาใช้เองเอามาลองอีกูดูอ่ะเพราะมันมันมันมีดนตรีที่แบบเป็นดนตรีไทย
อืม
mix กับเพลงสากลหรือมันดนตรีไทยที่ mix กับเพลงสตริงใช่ไหมเพลงแบบเพลงปกติ
อืม
อืม
แล้วแล้ว
โอ้แล้วมันเพราะนะ
ใช่เพราะอะไรอย่างเงี้ยลิเกก็เคยเอามาเล่นแล้วแต่แบบเรามีอีก culture หลายๆ
แบบคืออยากอยากเห็นเยอะๆอยากอยากเห็นเยอะๆ
หลายๆแบบ เอออยากเห็นเยอะๆคือรู้สึกว่าอันเนี้ยเห็นแล้วเรารู้สึกภูมิใจแทนคนจีนเหมือนกันที่
อืม
อืม
น้องเอาเอามา mix แล้วมันไม่ตายอ่ะใช่แล้ว
เอา culture ดั้งเดิมมา
ถูก
แล้วเราเป็นคนไทยที่เห็นอ่ะ
แล้วมันดูอินเตอร์
เออเรารู้สึกเรารู้สึกชอบการแบบฟังยูไปเลยอย่างเงี้ยเออ
และคือและอย่างและอย่างเราอ่ะเป็นเป็นชาวต่างชาติอ่ะพอมาดู culture ของเขาอะเรารู้สึกว่าอยากรู้ว่า original มันจะเป็นยังไง
ใช่
ถูกอื
เราอยากเห็นอะไรเงี้ยแล้วเสื้อผ้า
ม
costume เขาก็มีความเป็นแบบ ความเป็นแบบ
tradition แต่ว่ามีการประยุกต์
เออ
อ่ะ
ถูกมัน
ประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยอ
tradition ประยุกต์
มันดูทันสมัย
อกมา
มัน มันดูแบบ global แหละ แบบ
อืม
มันไม่ได้ดูจีนแบบเข้าไม่ถึงอะอย่างที่ไว้ว่ามัน
อืม
มัน มันเออ
ใช่
มัน มันเป็นแตะได้
มันไม่ได้ period
ถูก มันไม่ได้ดูแบบ
เออแต่มันดูเป็นแบบมันดูเป็น contemp
เอียงวะ คือสิ่งที่ดูเก่าที่สุดก็คือ PowerPoint เนาะ
ย้อนย้อนกลับ
ย้อนกลับไปบอกว่าให้ move on จาก
ย้อนกลับ PowerPoint แล้ว
PowerPoint กลับไปทำไม
กูกูติดตามมากจริงกับสีรุงนั้นนะ
แต่ชอบไปเอ็นดูอ่ะ
ขอโทษ เอ็นดู
ถ้าเป็นถ้าเป็นลูกศิษย์ให้เก้า
คือ จริง
ให้ให้คะแนนเพราะอะไร
เพราะว่าคะแนนเนื้อหา
ให้คะแนนเนื้อหาให้คะแนนเนื้อหา
หล่อ
คะแนนเนื้อหาดี
เนื้อหาตั้งใจ
แล้วก็แล้วก็หน้าคนทำ
นั่นเอง ใช่ก็คือ
ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุด
เน้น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 ฟังก์ชันไม่เน้น ยู ไอ
จริง
ใช่
เออ user interface ไม่มี
หัก หักหักหักหนึ่งคือสีลุง
ในช็อตสุดท้าย
user interface ศูนย์แต่แบบฟังก์ชันเต็ม
คือแต่มันเห็นถึงความเป็นน้องมากๆแล้วแล้วมัน
แต่น่ารักเอ็นดู
จริง
มันเล่าเรื่องมาก
เอ็นดู
เข้าใจ
แบบ
มันไม่ได้เราไม่ได้ไม่ชอบนะแต่มันไม่เห็นถึงความแบบ
เข้าใจความเด็กผู้ชายเลย
มันน่ารักเนาะ
เอ็นดูอ่ะคือแบบรู้ว่าตั้งใจทำอ่ะ
แล้วคือ แล้วคือแบบว่าพอแบบไปยืนพูดอะเหมือนนั่งนั่งดูนักเรียน present หน้าห้องอะ
เพลินๆนะเขา
ดูเพลิน
จริง
เล่าถึง R1SE ก็
ๆเออเออ
อืมอ๋อมาจากอย่างนี้เหรอลูก เอาใจช่วย
ใช่ แล้วพี่ฉีก็ยังเป็นคน
เอ็นดูอะ
เอ็นดู
ที่พูดดีตลอดกาล
หุยพูดดีมาก เราชอบที่คอนคอนเออคนศพคอนคนศพ
แล้วบทเป็นโฆษก
โคศก
โคศก
โฆษก
จะพูดคอนเซปต์
คอนเซปต์อะ
คนศก
ทำไมโบ๊ะบะจังวะวันนี้
ไม่จะบอกว่าด้วยความที่อย่างที่พี่ฉีพูดไปอะว่าเพลงมันคือไม่มีใครเด่นกว่าใครและที่น้องพูดตอนแรกว่าแบบเขาต้องการจะเอาเพลงนี้
อ่า
เพราะว่า เขาต้องการมอบให้ทีมงานมอบให้ทุกคนที่มาแข่งขันในรายการนี้ว่า
อ่าใช่
มันไม่มี
อืม
จะออกไป
ใครแบบ
เออเออถึงแม้จะออกไป
แล้ว
เออ
แล้วแต่ไม่ใช่เขาไม่เก่ง
ใช
ใช่
่
นะเขาก็มีความสามารถ
คือมันไม่มีใครเขาเรียกว่าอะไร ทุกคนสำคัญเท่ากันไม่แบบการที่คุณแพ้ในรายการนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่เก่งคุณไม่ดี
ใช่
ทุกคนสำคัญ
อืม
ทุกคนแบบมันมันทุกคนมันเด่นเหมือนกันน่ะ นั่นคือสิ่งที่แบบเออเขา
ทุกคนมีความสามารถแบบมาอยู่ในกันนี้คือทุกคนมีความสามารถ
ถูก ใช่ มันมันลึกซึ้ง
อยู่แล้วยังไงทุกคนก็ต้องมีความสามารถแค่ก้าวข้ามผ่านแบบแค่ขึ้นเป็นบน stage อะแค่นั้นก็คือถือว่าเก่ง
อืม
เก่งแล้ว
มากแล้วเว้ยจะมีสักกี่คนที่แบบว่ามันแบบมั่นใจแบบแล้ว
เก่งมา ก
ทำ performance ออกมาได้ขนาดเนี้ย
จริง
แล้วน้องผ่านการแข่งขันในรายการจากคนต้องกี่แบบ
แบบ เออต้องเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
การแข่งขันคือแบบเป็นสิ่งที่แบบ เหนื่อยที่สุดแล้วอ่ะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเออน้องเก่งมากแล้วมาถึงจุดจุดจุดนี้เลยเนาะ
อืม จริง
อืม
เออ
แล้วไลท์แบกเยอะด้วยทุกคนด้วยความที่น้องเป็นเป็นวงที่เดบิวต์มาแล้วมันเป็นวงชั่วคราวอ่ะ
อืม
คือมันน้องจะมีอายุทั้งหมดสองปี
อืม อยู่ด้วยกันแค่ไหร่อ๋อสองปี
สองปีณตอนที่ถ่ายเนี่ยคือปีกว่าๆแล้วณตอนเนี้ยคือ ไม่แน่ใจว่าไทม์ไลน์มันจะยังไงนะ แต่ว่าน่าจะใกล้ใกล้แล้วอะที่แบบเออต้อง
น่าจะหมด day แล้ว
ใช่นะต้องแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่า ด้วยความที่ไลท์มันเป็นวงแบบ เดมาแล้วมันก็เปรี้ยงเลยเพราะมันประกอบไปด้วยสมาชิกที่เก่งและโดดเด่น
อืม
อืม
มากๆสิบเอ็ดคนอะเด่นแล้วไม่มีใครคอรหาเลยว่าทำไมถึงเป็นน้องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าพอน้องแบกทุกอย่างไว้อะแต่น้องได้เอามาใช้ในรายการนี้แบบครบถ้วนมากๆอันนี้เอออันนี้จากใจเราที่ดูมาแปด
จริง
อืม
อี พี นะเรารู้สึกว่า น้องพอแล้วจบอย่างที่เราเคยพูดใน อี พี แปดว่าน้องไม่ได้มาแข่งขันแล้วน้องพอ
อืม
พอแล้วจริงๆอะเรารู้สึกว่าน้องได้ทำทุกอย่างเลยเพลงที่น้องอยากแต่งสิ่งที่น้องไม่เคยทำน้องได้ลองในที่นี่ทั้งหมด
จริง
อืม
เหมือนเหมือนมาเรียนรู้
ความสามารถทุกอย่างคือเหมือนแบบ เออนี่คือ RIIZE อะแล้วแล้วเรารู้สึกว่าสื่อเออกลับมาดูอะก็
อืม
จะคิดถึง
คง ก็คงคิดถึงว่ามันมันก็คือ
อืม
แล้วก็ภูมิใจในตัวไลฟ์
เหมือน ใช่มันคือเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นการเดินทางเส้นทางหนึ่งที่ที่ We Are Blazing มันมันเป็นเออมันเป็นอีกรายการหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแฟน
มันให้ ให้อะไรกับเรา
RIIZE ต้องต้องแบบชอบมากอ่ะ
ใช
เป็นโปร่ไฟล์ที่ดีสำหรับเด็กทุกคนดีกว่า
จริงจริง
ถูก
ใช่ว่าวันนี้แบบสมมติเราจะเลือกหยิบใครสักคนมาเป็นหนึ่งหนึ่งใน member เนี้ยเราเห็นโปรไฟล์เนี้ยมันมันสามารถพูดได้ว่าคือเขา
จริง
ใช
professional
่จริง
โอ้แล้วน้องก็เด่นทุกคนจริงๆอืม
เออมันสามารถบอกได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไม่เสียใจกับการที่แบบ เขาเคยมีอดีตแบบพวกนี้มาเผื่อว่าคือถ้าเกิดในอนาคตเขามากลับมาดูอะมันยังน่าภูมิใจอยู่เลย
ถูก มันเป็นช่วงเวลาที่ที่ตัวน้องเองก็คงแบบจดจดจำมันแล้วเราในฐานะคนดูเนาะเรารู้สึกว่าเอ้ยดีใจที่ได้ทำ
จดจำดีเพราะว่าพอยอะ
ดีใจที่ได้ที่ได้รู้จัก
อีไว้มึงต้อง move on จากหน้าสีลุงนั้นได้แล้วนะ
ใช่เราต้องดีเหมือนที่เต้ยพูดก็คือเราก็ดีใจที่ได้รู้จักน้องๆ แล้วก็ไม่คิดว่าเราจะได้แบบมาโดนวงนี้ตกไปอีกหนึ่ง
จริง
เลยอะ
ในวันแรกคือสอสารภาพเลยนะ
ไม่รู้จักใครเลย
ในวันแรกไม่รู้จักใครเลย
ถ้าทุกคนย้อนกลับไปดู อี พี สี่
เรียกชื่อใครไม่ถูกเลยสักคน
คือพยายามแล้วที่จะจำ อี พี สี่ หาหลนหายังไม่เจอขนาดเลือกมากับมืออะยังเฮ้ยอยู่ไหนวะ คือเรารู้สึกว่าแบบเออเราดีใจที่ได้ทำจริงๆแล้ว แล้วในวันที่เราโพสต์คลิปแรกตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าแบบจะเป็นยังไงวะด้วยความที่ช่องเราไม่เคยทำ react วงจีนเลย
มีคนแนะนำมาเยอะมากเลยนะ
แต่แบบ
ตอนนั้นอะ
สื่อเออน่ารักมากขอบคุณมากจริง ๆ ที่แบบติดตามดูช่องเรามาตลอดเลยอะแล้ว retweet แตกมากคือตกใจมาก
อยู่กับเรามาตลอดเลยอะไม่เคยเหงาเลย
ใช่ทุกๆอี พี แบบ
จริง
พี่ๆเขามาแล้วมาแล้วทุกคนต้องมารอดูนะอะไรเงี้ย
แล้วเราก็พอเราเห็นแบบทุกคนดีใจอะเราก็รู้สึกดีใจมากเลยอะว่าแบบ
เออ
ดีจังเลยที่มีคนรอ
จริง ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะทุกคน
ตอนนี้ก็คือไปไลฟ์ไปไลฟ์บ้านของน้องๆอ่ะหลายบ้านมากแล้วทุกคน
ซึ่งนี่เออนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายของ We Are Blazing เนาะเพราะว่าเราทำครบแล้ว แปด อี พี ซึ่งในอนาคตเราจะได้ทำโชว์ไหนของน้องๆอีกอะหรือว่าเราเราควรทำอะไรก็คือแนะนำกันมาได้เลยทุกคน
ใช่
ขอที่มันไม่ติด วี ไอ พีเพราะว่ามันทำไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่
เอาที่มันแบบถูก นั่นแหละทุกคน
ได้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้ว ถ้ามีโอกาสก็จะมีไรซ์มาให้ดูอีก
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมฝากด้วย ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
และยังมีอีก สาม ช่องทางให้ต่อกันนะครับทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel ตรงนี้เลยครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย